กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเด้อสบายดีเบิดสุคู่สุคนเนาะสบายดีเช้าวันพุธกันเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นมาเช้านี้ก็สิเป็นมื้อที่ดีแล้วก็มื้อที่พี่น้องได้รับโชคลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อเนาะพี่น้องกะมื้อนี้ก็สิมีทั้งหุ้นแล้วก็ฮานอยแล้วก็หวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันออกไปเด้อ มื้อนี้อากาศก็เย็นคือเก่าเนาะเพราะว่ามันเป็นฤดูของมันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหรือว่าหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอภาวนาให้ พี่น้อง แตกไปถึงฮอดหวยลาวกันเลยเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะ ขอให้เนาะเข้าตั้งแต่รอบแรกให้กับพี่กับน้องเลยเนาะคือกับ เมื่อวานนะก็เอาลงคลิปให้ช้าแต่มื้อนี้ก็สิพยายาม <laughs> เฮ็ดให้มันทัน ส่วนฮานอยเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะก็ เมื่อวานนี่ก็เข้าสามหน่อยบ่เมื่อวานเนาะปะเข้าอัน รอบ VIP กับอันพิเศษเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฉพาะกิจเมื่อวานฮานอยเด้อกะมื้อนี้ก็ขอให้แตกสี่หน่อยแล้วก็ขอให้แตกไปถึงหวยลาวเลยมื้อนี้นะมื้อนี้น่าสิมีแบบว่าหวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะแต่หวานใจกับอาจสิบ่ได้ให้ดอกเพราะว่าหวานใจก็ยังบ่ค่อยรู้คำนวณเท่าไหร่เนาะก็เลยบ่ให้แต่ว่าถ้ามักอันตัวใดส่วนตัวเนาะก็อาจสิบอกได้เนาะแต่ว่าเข้ามาแล้วกันเนาะก็แป๊บหนึ่งเด้อหวานใจขอเฮ็ดอันนี้แป๊บหนึ่งเนาะหาวันที่ก็บ่เห็นอันนี้ก็วันที่1 กุมภาแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่1 กุมภาก็สิเป็นมื้อที่ดีของเฮาเนาะมื้อได้รับโชคก้อนใหญ่เนาะของพี่น้องหลายๆท่านก็ <laughs> สิมีทั้งหุ้นอันรัฐบาลไทยเนาะออมสินแล้วก็ฮานอยแล้วก็หวยลาวเนาะก็วันนี้ก็ขอให้บ่ว่าท่านสิจิ้มสิไปเจาะตัวใดก็ขอให้ถือขอให้โดนเนาะขอให้โชคดีกับมื้อวันเขาเอิ้นจังไดมื้อวันแบบว่าวันรับโชค <laughs> มาเบิ่งนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้1เนาะหวานใจให้1เนาะก็มี12นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูด1เด้อก็มี12 14 15 16 17 18แล้วก็19เด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด1เนาะ ก็สามารถไปพิจารณาได้ทั้งหุ้น VIP หุ้นปกติเนาะเฮาก็ท่านใดที่มักในแนวทางของน้องหวานใจก็ลองเอาไปพิจารณากันได้เด้อเนาะ ก็มื้อนี้หวานใจก็ให้วิ่งรูด1แต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้9เนาะ เพิ่นให้วิ่งรูด9หวานใจให้1ก็อันนี้ก็เป็น1กับ9นี่ก็คือว่าเนาะ โชคลาภก็คืออยู่ใน1กับ9นี่แหละ <laughs> ก็ขอภาวนาให้พี่น้องเด้อขอภาวนาให้เป็นมื้อที่ดีแล้วก็เป็นมื้อรับโชครับทรัพย์กับพี่กับน้องเนาะก็เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหรือว่าหวยลาวมื้อนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับอันแนวทางที่หวานใจได้เจาะได้จิ้มอันแกะให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็หวานใจก็สีทวนตัวเลขให้อีกรอบเนาะกานิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูด1เนาะก็มี12 14 15 16 17 18แล้วก็19เนาะ มื้อนี้ก็ขอ ภาวนาให้เตกให้ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกเลยเด้อมื้อนี้บ่ว่าสิเป็น VIP หรือว่าปกติเนาะ ขอให้พี่น้องที่เข้ามา เฮงๆปังๆกับแนวทางหุ้นก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะบ่มีที่จะซื้อจะจิ้มแนวทางก็เข้าไปตรงใต้คลิปของหวานใจได้เด้อเนาะหวานใจก็สิปักหมุดร้านให้เนาะก็คือร้านทรัพย์ร่ำรวยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะโอนไวจ่ายจริงเนาะ รับประกันความปลอดภัยเด้อเนาะบางท่านที่ เคยเข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นแล้วก็อาจสิฮู้ดีว่าเพิ่นก็นิสัยดีเนาะพี่น้องเนาะก็โอนไวจ่ายจริงคือเพิ่นเว้าแท้เนาะ เข้าไปแล้วก็จะได้รับแต่ความร่ำรวยออกมาคือกับซื้อบ้านเลยเนาะก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่บ่ทันได้เข้าไปอุดหนุนร้านทรัพย์ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปแล้วก็บอกว่า มาจากช่องของหวานใจเด้อเนาะเพิ่นก็สิแถมเครดิตให้เลยคือว่า50 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกันออกมาเนาะ ก็ให้สมกับชื่อบ้านเนาะบ้านเข้าไปแล้วก็คือบ้านทรัพย์ร่ำรวยก็จะมีแต่ความร่ำรวยคือเพิ่นว่านั่นแหละเนาะก็ จังใดก็ขออวยพรให้พี่น้องเด้อขออวยพรให้ เฮงๆปังๆบ่ว่าท่านสิจิ้มตัวใดก็ขอให้มาตัวนั้นเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ความโชคดีสมหวังแล้วก็ รับโชครับทรัพย์กันตลอดทั้งวันเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ หวานใจก็สิบ่เอาลงคลิปยาวๆก็สิเอาลงพอให้ตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หวานใจนำเด้อเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แน่เนาะกำลังใจที่ดีก็คือเข้ามาชมคลิปของหวานใจเนาะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ก็อันนี้ก็คือว่ากำลังใจที่ดีจากพี่จากน้องแล้วเนาะก็ ขอ ฝากเนาะฝากนำ พี่กับน้องหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาถ้าบ่มีกำลังใจจากพี่น้องหวานใจก็ อาจสิบ่มีกำลังใจได้เฮ็ดแนวทางดีๆออกมาเนาะก็ขอขอบใจเด้อเนาะทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจหวานใจเนาะก็ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่เข้ามาจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นเช้านี้เด้อเดี๋ยวไปพ้อกับหวานใจเนาะกับช่วงฮานอยกับหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ